มีภรรยาที่ไหนเกลียดลูกตัวเอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเป็นแบบนี้
ลูกครบ1 เดือนแล้วยังไม่พาไปถ่ายรูปเลย ยังมีหน้าไปถ่ายรูปของตัวเอง
ลูกครบ1 เดือนเนี่ย มีอะไรให้น่าถ่ายเหรอคะ
เอ้าชีวิตหนึ่งมี1 เดือนแค่ครั้งเดียว ยังไงอะหลานฉันก็สำคัญกว่าที่เธอไปถ่ายรูปอีก
ใช่ ที่แม่พูดก็ถูกนะตั๊ก งั้นพรุ่งนี้คุณช่วยพาลูกไปถ่ายรูปหน่อยนะ
ฉันไม่ไป ใครอยากจะไปก็พาไปเองเลย
หลานมาแล้ว หลานน่ารักมากเลยแก พี่ไฟหนูขออุ้มหลานหน่อยสิ
ได้สิ
หืม ดูไปดูมาเนี่ยหลานหน้าตาเหมือนพี่ตั๊กเลยนะ
เหมือนฉันตรงไหน ตาก็ตี จมูกก็แบน เหมือนพ่อมเลย
ทำไมคุณพูดถึงลูกแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นนะ
ทำไมอะหรือที่ฉันพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง
นี่เป็นลูกแท้ๆของคุณนะ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้กับลูกด้วยอะ
ฉันทำอะไรอะทุกคนในครอบครัวเนี่ยเอาแต่เป็นห่วงลูก แล้วมีใครเป็นห่วงฉันบ้างไหม
ทำไมจะไม่เป็นห่วงอะ ผมเรียกแม่มาทำกับข้าวให้คุณกินทุกวันเลยนะ แบบนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นห่วงเหรอ ถ้าคุณพูดแบบนี้ งั้นผมเลี้ยงลูกเอง คุณไม่ต้องเลี้ยงละ
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะกลับไปอยู่บ้านฉัน เห็นหน้าคุณแล้วฉันรำคาญ
โอ้ ฮัลโหลเพื่อน มีอะไรวะ
เฮ้ยไฟคืนนี้ออกไปดื่มด้วยกันดีกว่าเพื่อน
กูคงไปไม่ได้ว่ะ กูเลี้ยงลูกอยู่อะ
โอ้ยน่าเบื่อว่ะครั้งหน้ากูไม่ชวนละ
เอ้ย โอ๊ย โอ้ย โอ้ย อ้าวแม่โอ สวัสดีครับ
หลานหลับแล้วเหรอ
อ๋อ เพิ่งหลับไปเมื่อกี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมช่วยถือ
ทำไมบ้านรกจังอะ
ผมยังไม่ค่อยมีเวลาเก็บเลยครับ แม่โอครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ คือตั๊ก
เออลืมไปเลยมัวแต่ซื้อของให้หลานนะไม่ได้ซื้อของให้ไฟเลย ยายมาแล้วจ้าะ
แม่ครับ คือผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ คือตาเขาโกรธผมแล้ว
เออไฟทำไมไม่ห่มผ้าให้ลูกอ่ะเฮ้ถ้าเกิดลูกไม่สบายขึ้นมาจะทำไง มีพ่อแบบนี้ไม่ไหวนะ วันหนึ่งเนี่ยทำตัวสบายเกินไปหรือเปล่า แล้วบ้านเนี่ยทำไมปล่อยให้รกแบบนี้อ่ะวันวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้าง
วันหนึ่งทำอะไรเหรอครับ ผมก็แต่เลี้ยงลูกทั้งวันไงครับ แล้วผมเพิ่งได้มานั่งพักเนี่ย แม่เอาแต่โทษว่าผมดูแลลูกไม่ดีอะแต่แม่เคยแคร์ความรู้สึกผมบ้างไหม คุณเป็นแม่ คุณแคร์ลูกมากกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ จะเรียกร้องอะไรนักหนา
ลูกครบ1 เดือนแล้วยังไม่พาไปถ่ายรูปเลย ยังมีหน้าไปถ่ายรูปของตัวเอง
ทำไมจะไม่เป็นห่วงอะ ผมเรียกแม่มาทำกับข้าวให้คุณกินทุกวันเลยนะ แบบนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นห่วงอีกเหรอ
ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมตั๊กต้องการความเอาใจใส่ ตั๊กเขาไม่ได้โกรธหรอกนะที่ไฟจะสนใจลูกมากกว่าเขาอะแต่เขาแค่รู้สึกน้อยใจที่ไฟเนี่ยไม่แคร์ความรู้สึกของเขามากกว่า
ที่รัก
ฉันยังไม่อยากกลับไปอ่ะ แล้วฉันก็ยังไม่อยากที่จะเห็นหน้าคุณกับลูกด้วย
ผมขอโทษนะ ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าที่คุณอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอก ฉันรักคุณกับลูกมากเลยนะไฟท์ การมีลูกเนี่ยมันคือของขวัญของเราสองคนไม่ใช่หรอ แต่คุณกลับทำเหมือนลูกเนี่ยคือทุกอย่างของคุณแต่ฉันไม่มีตัวตนเลยอะ
ผมขอโทษนะ ที่ผมทำแบบนั้นกับคุณน่ะ ต่อไปเนี้ย ผมจะใส่ใจคุณ จะคิดถึงใจคุณ และจะไม่ทำให้คุณเหนื่อยใจอีกนะ ถึงมีลูกอ่ะ ผมก็จะรักเมียเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็นี่แม่ของลูกผมนี่ อย่าลืมว่าภรรยาของเรา ก่อนจะมาเป็นแม่ เธอก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความรักความใส่ใจ จากสามีเช่นกัน
เฮ้ย เฮ้ย คุณทำอะไรคะเนี่ย เฮ้ย คุณ นี่คุณจะมานอนบนเตียงคนไข้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
คุณคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ นะคะ
เออคุณคะ คุณมาหาใครในนี้เหรอคะ
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งสูงประมาณนี้ครับ ผมสีดำใส่ชุดสีน้ำตาลคุณหมอพอจะเห็นไหมครับ
คุณคะ ฉันเห็นค่ะ คุณเหมือนเขาจะวิ่งไปทางโน้นนะคะ เดี๋ยวฉันพาไปนะคะ
ได้ครับ
นี่ไงคะคุณใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
คุณหมอครับผมบอกว่าเขาใส่ชุดสีน้ำตาลครับไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้
อ๋อ งั้นถ้าไม่ใช่คนนี้เนี่ยฉันก็ไม่เห็นแล้วค่ะ
ก็หาให้มันเจอสิ โทษทีครับ ที่รักที่รักอยู่ไหนจ๊ะ หมอ หมอ <laughs> คุณหมอ คิดว่าผมโง่มากหรือไง ลงไป
นี่คุณจะทำอะไรคะเนี่ยฉันบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่เจออะ
ไม่เจออะไรกันอยู่นี่ไง ขอโทษทีครับน่าจะเข้ามาผิดห้อง
คุณหมอคะทางนี้ค่ะ คุณคะ
คุณคะคุณปลอดภัยแล้วนะคะไม่ต้องกลัวเลย แล้วผู้ชายคนเมื่อกี้เขาเป็นอะไรกับคุณเหรอคะเขาได้ทำอะไรคุณหรือเปล่า
เออ เขาคือสามีฉันเองค่ะ เขาชอบทำร้ายร่างกายฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอช่วยฉันทีนะคะ อย่าให้เขาเจอฉันนะคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะแล้วนี่คุณโอเคหรือเปล่าอ่ะ
ฉันโอเคค่ะ
งั้นหมอขอตรวจแผลหน่อยนะคะเฮ้ยคุณหมอคะคุณ ไปเอารถเข็นมาเร็วค่ะ
หายไปไหนวะ ขอโทษนะครับเคยเห็นผู้หญิงในรูปไหมครับ โอ้ย คุณหมอครับเคยเห็นผู้หญิงในรูปไหมครับอายุ25 ปีครับผมสีดำสูงประมาณนี้ฮะ
ไม่เคยเห็นนะครับ
ประกาศประกาศ ขอเชิญแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินด่วนค่ะ
หัวใจแล้ว คุณพยาบาลครับภรรยาผมเป็นไงบ้างครับ
คนไข้อาการคงที่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
งั้นก็ดีเลย
เข้าไม่ได้นะคะคุณ
คุณพยาบาลครับผมจะเข้าไปหาภรรยาผม
นะคะ
คุณพยาบาลครับ
เวลานี้คงต้องงดเยี่ยมก่อนนะคะ
ทำไมล่ะครับผมเป็นสามีเขานะครับ
นั่นแหละค่ะเหตุผล เป็นเพราะคุณไงคะเธอถึงได้นอนอยู่ในนั้นน่ะ
คุณหมอพูดเรื่องอะไร คือผมเป็นสามีเขาทำไมผมไม่มีสิทธิ์เข้าไปหาภรรยาผมล่ะครับ
ถ้าคุณยังก้าวอีกแค่ก้าวเดียวแล้วก็ ฉันคงต้องเรียกรปภนะคะ
หมอไหวปะเนี่ยคือผมเป็นสามีเขาครับผมเป็นผัวเขาจะเข้าไปเยี่ยมเมียทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ
ไว้เขาอาการดีขึ้น เขาพร้อมจะเจอคุณเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะแจ้งให้ทราบนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณกลับไปก่อนดีกว่า
คุณหมอครับ เมียผมไม่กล้ามีปัญหากับผมหรอกครับรู้ไหมว่าทำไม เพราะเขารักผมมากไงล่ะ
ฉันเข้าใจค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจที่ฉันพูดเนี่ย จากรปภ.จะกลายเป็นตำรวจนะคะ
จะหนีไปไหนเหรอ คิดว่าคนแบบหนูจะหนีพี่พ้นเหรอ
พี่บอส
ไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้นน่ะ เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันอยู่บ้านอีกยาว พี่อะไรอยากรู้จริงๆเลย ว่าหนูกลัวอะไรพี่นักหนา
พี่บอสพี่บอสอย่าทำอะไรหนูเลยนะ หนูขอร้องเลย หนูสัญญาแล้วว่าต่อไป หนูจะไม่หนีพี่แล้วหนูจะไม่ดื้อแล้วนะพี่บอส
ไม่เอานะ พี่จะเชื่อหนูหลังจากที่พี่ทำโทษหนูแล้วเท่านั้นแหละแล้วพี่ตัดสินเองว่าพี่จะเชื่ออีกคนโกหกแบบหนูได้ไหม เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย
ฉันว่าคนที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเนี่ย น่าจะเป็นแกมากกว่านะ
<laughs> คุณหมอครับผมลืมบอกอะไรคุณหมอไปจริงๆแล้วผมเป็นสามีของเธอเองนะฮะ ผมไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะครับคุณหมอจะเข้าใจผมผิดเฉยๆก็ได้
เดี๋ยวตำรวจเขาจะเป็นคนตัดสินเอง ว่าฉันเนี่ยเข้าใจถูกหรือว่าเข้าใจผิด
คุณตำรวจครับปล่อยผมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
ทั้งหลักฐานแล้วก็พยานฉันมั่นใจเลย ว่าแกเนี่ยได้ไปนอนเล่นในคุกแน่ๆ
เยลลี่บอกเขาไปสิพี่ไม่ได้ทำอะไรหนูเลยพี่รักหนูจะตายบอกเขา
พี่บอส คนรักกันอ่ะมันไม่ทำแบบนี้หรอกนะ หมดเวรหมดกรรมสักทีนะ ไอ้สารเลวคุณตำรวจคะ เอาตัวมันไปเลยค่ะ
เยลลี่พี่รักหนูจริงนะเยลลี่พี่รักหนูจริงนะเยลลี่ เยลลี่
คุณหมอคะ ฉันขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ถ้าฉันไม่ได้คุณหมอ ฉันต้องแย่แน่เลยค่ะ
ยินดีค่ะ ตอนนี้ คุณเป็นอิสระแล้วนะคะ
เฮ้ยนี่ตอนนี้ห้องเราก็เหลือแค่แอร์กับแพทแล้ววะที่ยังคบกันอยู่อะ ว่าแต่เมื่อไหร่แกสองคนจะแต่งงานกันวะ
อ๋อ ยังไม่ได้คิดเลย นี่แอร์ ไหนคุณบอกว่าเรื่องแต่งงานคุณยังไม่รีบไงทำไมคุณตอบแบบนั้นนะ
คุณไม่รีบก็เรื่องของคุณสิ เพราะคนที่ฉันจะแต่งงานด้วยเนี่ย มันไม่ใช่คุณอยู่แล้ว
มันเรื่องอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คบกับแฟนเก่ามาตั้ง7 ปี ฉันคิดว่า เราจะสามารถเปลี่ยนจากชุดนักเรียนกลายเป็นชุดแต่งงานได้ ขอบใจนะแก
เมื่อไหร่แกสองคนจะแต่งบ้างเนี่ย พวกฉันอยากไปเป็นแขกพวกแกบ้าง
โอ้ย พวกเรายังไม่รีบหรอก พอดีว่าคู่เรายังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่เลย
แต่เขาไม่เคยคิดที่จะมีอนาคตร่วมกับฉันเลย แบตมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย
เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้ ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจเลือกใครอีกคน เข้ามา หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมาน
นี่ แพทริก
นี่แอร์มาทำอะไรที่นี่ฮะ
ก็แทนที่แพทริกจะไปรับแอร์ระหว่างทางก็ได้แล้วทำไมแพทริกต้องมาส่งรุ่นน้องถึงที่นี่ด้วยอ่ะ
นี่แอร์ นี่แอร์คิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเราสองคนจะคบกันเนี่ยเราคบกันตั้งนานแล้ว นี่อีกอย่างเนี่ย แอร์เป็นแค่แฟนผมนะจะมาคุมอะไรนักหนา ทีหลังไม่เอาโซ่มาล่ามเลย
แพทริกในใจของเขาขอบเขตระหว่างแฟนกับภรรยาแบ่งแยกไว้ชัดเจน
เฮ้ยแพท มึงก็คบแอร์มานานแล้วไม่เคยพาไปเจอพ่อแม่เลยวะ
นี่ มึงรู้อะไรไหม พ่อแม่แอร์เขาขอสินสอดกู1,000,000กูคงกล้าพาไปเจอพ่อแม่กูหรอก แต่ช่างเถอะยังไงกูก็อยู่กับแอร์มาตั้งนานแล้วก็เหมือนแต่งงานแล้วปะ อยู่ๆมาขอเงินใครจะให้วะ
เออ
แม้แต่ค่าสินสอดเขาก็ไม่คิดที่จะให้ฉัน
มาถามเรื่องนี้เซ็ง
แพทริก